สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นใครที่เป็น เอฟ ซี ของอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ เดี๋ยวนี้ผมมาแบ่ง แบ่งไซส์เล็กๆ <laughs> กันนะครับ บอนสี วันนี้ครับผมเย็นๆครับ เริ่มต้นจากเอ่อ เอาราคาแบ่งปันเลยนะครับ มี ไม้ในตำนานแล้วนะครับ ตัวนี้ให้สี่ร้อยนะครับ ออกศึกครับผม ออกศึกต้นนี้ใหญ่พอสมควรแล้วครับ มีโอมพาครับ โอมพาให้ สามร้อยห้าสิบนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ ก็มีพันดาว พันดาวนี่ก็ไซส์ใหญ่นะครับ พันดาว ต้นนี้ขอสักพันหนึ่งนะครับ ไซส์ใหญ่สวยงามมากครับผม ฟอร์มกอครับผม นะฮะ พันดาวนะครับผม ใครที่ยัง มีหรืออาจจะยังเล็กอยู่หรือไม่สวยประทับใจครับ ต้นนี้น่า น่าเก็บครับผม มีพริกเกลือครับผม พริกเกลือครับ พริกเกลือต้นนี้ให้ที่เจ็ดร้อยนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วครับ ต้นนี้เหมือนกันครับ เอาเจ็ดร้อยครับ อืมต้นนี้ฟอร์มใหญ่นะครับ เจ็ดร้อยนะครับ ถูกต้องแล้วครับ แบ่งกันไปครับ ตัวนี้หกร้อยพอครับ ลดให้ครับ ต่อมาก็เป็นจังหวัดระยองนะครับ <coughs> จังหวัดระยองต้นนี้เดี๋ยววันนี้จะ ลดพิเศษให้นะครับ อยากจะแบ่งแบ่งปันนะครับผม จังหวัดระยองต้นนี้ วันนี้เอาไปเลยนะครับ พันเก้าร้อยบาทครับผม ระยองต้นนี้ผมให้พิเศษเลยครับ อันนี้หลอดใหม่ของเขานะครับ พันเก้าร้อยบาทนะครับ จังหวัดระยองครับ ไซส์ตั้งแม่ แล้วจะมีเอ่อ เป็นไม้ที่ ไม่ทราบชื่อจริงๆนะครับ ผมเลยชื่อเขา นี่ก็หลอดใหม่เขา สวยครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้อยู่ที่แบ่งราคาแบ่งปันเลยนะครับ เปิดให้เก้าร้อยนะครับวันนี้ บอนสีต้นนี้นะครับ สวย dark ครับผม องคุลิมานครับ องคุลิมานสามใบหนึ่งหลอดนะครับผม สามใบหนึ่งหลอด ครับ วันนี้เราให้ที่อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ก็ อีกต้นนะครับ ที่สวยประมาณนี้นะครับผม ป้ายประมาณนี้นะครับ เป็นบอนป้ายที่น่าเก็บมากครับผม อ่า อันนี้หลอดใหม่เขา สวยครับผม หาประมาณนี้นะครับผม ครับ เป็นบอนป้ายที่น่าเก็บจริงๆครับผมต้นนี้ฟอร์มตั้งแม่แล้วครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราปล่อยให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม แบ่งกันไปครับ ต่อมาก็จะเป็น อ่า อันนี้อยู่กับผมได้อาทิตย์ ร่วมๆอาทิตย์แล้วครับ เป็นท้าวรำไพนะครับ เอ่อ วันนี้เราจะแบ่งให้นะครับ แบ่งให้ในราคา สามพันห้าร้อย บาทครับผม ต้นนี้ครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ท้าวรำไพ เอ่อ พิจิตรนะครับ พิจิตร พิจิตรวันนี้เอา ที่เก้าร้อยบาทนะครับ กลาโหมห้าร้อยบาทครับผม เป็น จะเป็นสกัดนิมิตหรือว่าจะเป็นมัคควานครับผม ครับ เขาจะมีหูเผอิญเขาจะมีหูนะครับ มีหูใต้ใบ ครับผม ตัวนี้ให้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ สวยครับผม มาในนามพระนครข้างบ้านนะครับผม ฝากมาครับผม ป้ายดุดันขนาดนี้ครับ ห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้ให้ห้าร้อยบาท เดี๋ยวแพ็คให้ครับ ไม่แยกหน่อครับ ครับ เป็นแม่หนุมานนะครับ ตัวนี้ แม่หนุมาน นะครับ สวยครับผม กัดสี ได้ประทับใจเลยครับ ฟอร์มใหญ่แล้วครับ เปิดให้อยู่ที่ เก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทครับผม กัดสี สุดยอดเลยครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ตั้งแม่ครับ เออ อันนี้ก็เพิ่งจะประมูลได้มาครับผม ประมูลแข่งกันเข้ามานะครับ ในเฟซของเรา เห็นว่าทุกคนจะชอบ แต่จะเจอแต่ต้นเล็ก อันนี้ผม เอฟต้นใหญ่มาเลยครับ อันนี้หลอดใหม่ของเขานะครับผม ครับ ก็จะมาอยู่ที่ ห้าหกใบนะครับผม เลยเอา ใบเก่าเขาทิ้งไปเหลืออยู่สี่ใบนะครับผม เดี๋ยวหลอดใหม่ก็กำลังจะมาแล้วครับผม เป็นมหาเศรษฐีนะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ big ครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม มหาเศรษฐีนะครับ ใครยังไม่มีให้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ต้นใหญ่ครับ ดูมือผมนะครับ เป็นบอนป้ายที่สวยงามมากครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่เป็นของน้องของหนุมานนะครับผมน้องของหนุมาน ครับน้องของหนุมาน เป็น อะไรแล้วผมลืมชื่อแล้ว เออเมื่อกี้ยังจำชื่ออยู่ได้ได้อยู่เลย <laughs> น้องกบบอกมาครับผม เป็นอะไรนะ น้องหนุมาน เออผมลืมชื่อจริงๆ ต้องขอโทษท่านผู้ชมเลยนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็จะแบ่งให้นะครับผมกัดสีขนาดนี้แล้วครับ กัดสีทุกใบแล้วครับ อ่าล่าสุดเขานะครับเกือบจะฮับครับ สวยงามมากครับผม ครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ ครับแบ่งกันครับ แบ่งกันไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับอัษฎาวุฒิบอนสี ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้าสี่ เจ็ดสองเก้า สี่สามแปดห้า นะครับผม ครับ เดี๋ยวก็จะมาดูอ่า เพิ่มเติมให้นะครับ ฝากในจานหนวดเขี้ยวต้นนี้นะครับ ครับ พันบาทนะครับผมตัวนี้ไซส์ บิ๊กบึ้มแล้วครับ นะฮะ หลอดใหม่เข้ามาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นในทศกัณฐ์หน้าทองครับผม ครับตอนนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนครับ ต้องขออภัยดีครับ อ่า เป็น มณี มณีโกเมนครับผมตัวนี้สวยครับผม ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าบางแก้วแผงตัวนี้นะครับ ก็สวยงามครับผม ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ลูกไม้ตัวนี้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผม อันนี้นางวาลีครับเจ็ดสิบบาทครับ ลูกไม้ตัวนี้ก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นบางใหญ่ลูกก็ได้นะครับ ไซส์ใหญ่ๆครับ ยังไงช่วย กดติดตามผมด้วยนะครับอัษฎาวุฒิบอนสีครับผม ครับ ไงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อ่า สวัสดีครับ